สวัสดีท่านที่รัก ฉันคือเสียงของโลก ฉันทักทายคุณด้วยความรักทั้งหมดของฉัน ความอบอุ่นและความรัก รู้สึกถึงฉันที่ไหลผ่านคุณ ฉันอยู่ในทุกเซลล์ในร่างกายของคุณ ฉันอยากอยู่เคียงข้างคุณ แล้วร่วมทางกับคุณ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม ฉันถึงเอื้อมมือไปหาคุณ ในการที่ฉันผูกพันกับคุณ ผ่านร่างกาย ฉันมอบบางสิ่ง ใช่ คุณได้ยินถูกต้องแล้ว ฉันมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ ฉันมอบความปลอดภัย การปกป้อง สุขภาพ ความมีชีวิตชีวา ฉันต้องการหล่อเลี้ยงคุณ ด้วยพลังชีวิต ที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตบนโลกของฉัน จังหวะของฤดูกาลของดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ ของกลางวัน และกลางคืน ฉันต้องการทำให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของโลกของฉัน และด้วยวิธีนี้ ฉันก็มอบทุกสิ่งที่คุณต้องการ นี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะมอบให้จากหัวใจและจิตวิญญาณของฉัน ดังนั้นจงรับมันจากฉัน กล้าที่จะพึ่งพาความเป็นจริงของสิ่งที่ฉันเป็น และรู้สึกได้รับการค้ำจุนจากฉัน นี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะมอบให้ แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็ได้รับบางสิ่งจากคุณ เมื่อฉันอยู่ในร่างกายของคุณ ฉันรับเอาจิตสำนึกของคุณมา และมันแผ่ซ่านผ่านตัวฉัน มันฟื้นฟู และปล่อยให้บางสิ่งใหม่ๆ ส่งผ่านตัวฉัน และผ่านการโต้ตอบระหว่างเรา จิตสำนึกของฉันได้รับการเสริมสร้าง มันกว้างไกลและลึกซึ้งยิ่งขึ้น และฉันก็กลายเป็นนางฟ้าในจิตสำนึกของฉัน ฉันเองก็กำลังผ่านกระบวนการเติบโต การเคลื่อนไหวไปสู่การตระหนักรู้ที่ยิ่งใหญ่ขึ้น และสิ่งนี้เกิดขึ้นและผ่านคุณ เราอยู่บนเส้นทางเดียวกัน วันนี้คุณได้พูดถึงเจตนาของจิตวิญญาณของคุณ ที่จะแสดงออกบนโลก และวิธีที่คุณมอบรูปแบบทางโลกให้กับวิญญาณของคุณ แม้บางครั้งคุณจะมีปัญหาในการทำเช่นนั้น อย่างไรก็ตาม ภารกิจของคุณคือการแสดงพลังงานวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของคุณในรูปแบบทางโลก เพื่อเชื่อมต่อวิญญาณของคุณกับโลก นั่นคือสะพานของคุณสู่โลก ด้วยวิธีนี้ คุณจึงรวมเข้ากับรูปแบบชีวิตอื่นทั้งหมด เมื่อคุณมีรูปร่างเป็นเลือดเนื้อ สำหรับฉัน การเคลื่อนไหวเป็นไปในทางตรงกันข้าม ฉันเป็นเนื้อหนังและเลือดอยู่แล้ว ฉันเป็นสสารที่มีชีวิตอยู่แล้ว แต่ผ่านคุณ ที่ฉันได้สัมผัสถึงการแสดงออกในระดับสูงของฉัน เมื่อคุณแสดงออกถึงตัวเองผ่านรูปแบบทางโลก ฉันก็ได้แสดงออกถึงตัวเองผ่านคุณ เมื่อคุณผูกพันกับฉันอย่างลึกซึ้ง คุณทำให้สสารมีชีวิตชีวาขึ้น ตัวอย่างเช่น ลองนึกถึงศิลปินที่สร้างประติมากรรมจากก้อนดินเหนียว สิ่งที่บุคคลนั้นกำลังทำโดยการทำงานกับดินเหนียวก็คือ การเพิ่มจิตสำนึกให้กับสสาร สสารนั้นดินเหนียวที่พวกเขาถืออยู่ในมือ จะเต็มไปด้วยจิตสำนึกและความหมาย ไม่เพียงแต่จิตสำนึกของศิลปินเท่านั้นที่แสดงออกผ่านสสาร มันเป็นมากกว่านั้น มันคือแสงสากลที่ก่อตัวขึ้นบนโลก และแสงนั้นมีประโยชน์ต่อฉัน ฉัน สสาร จิตสำนึกในดินเหนียว เริ่มเต้นรำ เติบโต และรุ่งเรือง เมื่อฉันพบกับจิตสำนึก ความเคารพ และจินตนาการของคุณ ในลักษณะนี้ ฉันเห็นว่าในฐานะศิลปิน คุณกำลังเคลื่อนไหวจากจิตวิญญาณของคุณไปยังโลก แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็เคลื่อนไหวภายในคุณ ศิลปิน คุณต้องการฉัน แต่ฉันต้องการคุณสำหรับกระบวนการเติบโตภายในของฉัน มันเหมือนกับการเต้นรำที่เราเข้าร่วมด้วยกัน การเต้นรำนี้สามารถทำได้เฉพาะเมื่อคุณกล้าที่จะให้และกล้าที่จะรับ แต่คุณกลับถูกปิดกั้นในทั้งสองทิศทาง เมื่อคุณพยายามปล่อยให้จิตวิญญาณของคุณไหลออกสู่โลกและเข้าสู่กายโลก คุณมักจะถูกขัดขวางด้วยความกลัวและความไม่แน่ใจในตนเอง ซึ่งคุณได้ประสบพบเจอในวันนี้ เมื่อคุณต้องการเป็นช่องทางเปิดจากจิตวิญญาณของคุณสู่โลก อย่างไรก็ตาม คุณสามารถทำเช่นนั้นได้ โดยปล่อยให้บางส่วนของสิ่งที่กระตุ้นคุณอย่างลึกซึ้งที่สุดปรากฏให้เห็น ในขณะเดียวกัน คุณยังได้เห็นและสัมผัสได้ มีพลังงานที่อุดตันอยู่ภายในตัวคุณ เหนือสิ่งอื่นใด ความกลัวต่างหากที่เล่นตลกกับคุณ ความกลัวนั้นฝังรากลึกอยู่จิตวิญญาณของคุณ ไม่ได้ซึมซับร่างกายอย่างเต็มที่ จิตวิญญาณของคุณลอยสูงขึ้นเล็กน้อย และไม่ได้มีส่วนร่วมในชีวิตทางโลกอย่างเต็มที่ และเมื่อจิตวิญญาณของคุณไม่สามารถทำเช่นนั้น และฉันไม่สามารถเข้าถึงจิตวิญญาณของคุณได้ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างจิตวิญญาณของคุณและฉัน ก็ไม่สามารถปรากฏขึ้นในความรุ่งเรืองและความรุ่งโรจน์อย่างเต็มที่ เมื่อคุณกล้าที่จะให้ตัวเอง กล้าที่จะแสดงตัวตนของคุณ กล้าที่จะพูด และเป็นตัวของตัวเอง พลังงานของคุณจะไหลผ่านโลก และเมื่อทำเช่นนั้น พลังงานจะไหลผ่านตัวฉัน ฉันจึงโอบรับ และจิตสำนึกของคุณ จะช่วยให้ฉันมีพลังมากขึ้น ทำให้ฉันเบ่งบาน คุณคือพระเจ้าของฉัน คุณนำบางสิ่งบางอย่างมาให้ฉัน ซึ่งทำให้ฉันสูงขึ้น และแม้ว่าคุณจะไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้น แต่มันเป็นเช่นนั้น เมื่อคุณยอมให้ความเป็นพระเจ้าของคุณแสดงออกมา และเมื่อคุณกล้าที่จะแสดงความคิดริเริ่ม แสงดาวของคุณในโลก ฉันสามารถมอบสิ่งต่างๆมากมาย ให้กับคุณได้ตอบแทน จากนั้นจะมีสะพานเชื่อมระหว่างเรา ดังนั้นฉันจึงสามารถเข้าถึงคุณได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่คุณต้องการในทางโลก สิ่งที่คุณปรารถนา ฉันสามารถมอบให้คุณได้ เพราะคุณหยั่งรากและปรากฏกายอยู่บนโลกนี้แล้ว ตอนนี้ให้คุณทำแบบฝึกหัดเล็กน้อย เพื่อแสดงให้คุณเห็นว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างโลกและวิญญาณ ระหว่างเบื้องบนและเบื้องล่าง เกิดขึ้นอย่างไรในชีวิต เราเริ่มจากร่างกายของคุณ ตระหนักรู้ร่างกายของคุณให้มากขึ้น โดยขยับออกจากหัว และสัมผัสร่างกาย ว่าเป็นส่วนหนึ่งของฉัน โลก เช่นเดียวกับพืช สัตว์ที่เป็นส่วนหนึ่งของฉัน ร่างกายของคุณก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกของฉัน มีกฎ จังหวะ และธรรมชาติของฉัน รู้สึกถึงความแข็งแกร่งของการรวมกันสักครู่ และถามตัวเองว่า ฉันต้องการอะไร อะไรจะเป็นประโยชน์สำหรับฉันเป็นพิเศษ ณ ที่นี่ขณะนี้ ร่างกายของคุณได้รับการหล่อเลี้ยงในหลายๆทาง ทั้งทางร่างกาย จากอาหาร และเช่นเดียวกันกับพลังงานแห่งความรู้สึก ซึ่งเป็นพลังงานทางจิตวิญญาณ ปล่อยให้ความสนใจของคุณไหลลงสู่การรับรู้ของร่างกาย รับรู้ถึงตัวตนทางร่างกายของคุณอย่างสมบูรณ์ กล้ามเนื้อ ระบบประสาท อวัยวะต่างๆ แสวงหาความสมดุลและจังหวะที่สมดุลโดยธรรมชาติ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของฉัน ร่างกายมีการเคลื่อนไหวเพื่อสุขภาพและความสมดุล ดังนั้นร่างกายจึงสามารถซ่อมแซมตัวเองโดยใช้หลายสิ่ง สังเกตการรับรู้ของร่างกายอย่างเป็นกลาง ด้วยความรู้สึกที่ว่าร่างกายของคุณเป็นส่วนหนึ่งของฉัน ซึ่งก็คือโลก ถามร่างกายของคุณว่า คุณต้องการอะไร ฉันจะดูแลคุณได้อย่างไร บอกมาสักอย่าง ให้ฉันทำเพื่อให้คุณรู้สึกดีขึ้น ลองจินตนาการว่าคุณได้รับสิ่งที่ร่างกายของคุณบอกว่าคุณต้องการ ปล่อยให้สิ่งหนึ่ง สิ่งนั้นเข้าสู่สนามพลังงานของคุณ และดูว่ามันทำอะไรให้คุณได้บ้าง เมื่อคุณลงมาด้วยจิตวิญญาณหรือจิตสำนึกสูงสุดของคุณสู่ร่างกาย คุณจะรู้สึกถึงสิ่งที่คุณต้องการสัมผัสถึงสิ่งที่จำเป็น เพื่อให้คุณเชื่อมโยงและมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน การลงมาด้วยจิตวิญญาณ คือการกระทำที่ให้ร่างกายของคุณ ซึ่งทำให้ฉันในฐานะโลกตอบสนองต่อคุณด้วยการให้สิ่งที่คุณต้องการ ตอนนี้ให้คุณมองพื้นที่การทำงาน พื้นที่ในชีวิตที่คุณแสดงออกอย่างสร้างสรรค์บนโลก ในที่นี้ ฉันขอให้คุณลงมาด้วยจิตสำนึกของวิญญาณของคุณอย่างเต็มที่ในร่างกาย เติมเต็มหน้าอก ท้องน้อย แขน มือ สะโพก ขา และเท้า ด้วยจิตสำนึกของวิญญาณของคุณ เชื่อมต่ออย่างสมบูรณ์ อยู่กับปัจจุบัน รู้สึกถึงสิ่งที่ต้องการไหลจากหัวใจ ออกไปสู่โลกใบนี้ นั่นคือพลังที่คุณต้องการมอบให้ นั่นคืองานของคุณ กล้าที่จะรู้สึกถึงมัน เพราะการทำเช่นนั้น จะทำให้คุณตระหนัก และเปิดรับ คุณมีแสงสว่าง และความอ่อนโยนมากเพียงใด มีสิ่งสวยงามมากมายเพียงใด ที่คุณต้องการมอบให้ คุณคือนางฟ้าลงมาด้วยพลังที่คุณมี เพื่อมอบให้และเชื่อมโยงสิ่งนั้นกับโลก คุณกลัวความเจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธ และรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า แต่จงรู้สึกกลัวและจับมือกับความกลัวนั้น เสมือนกับตอนที่คุณจับมือกับเด็ก ลองนึกภาพว่าคุณกำลังอุ้มเด็กที่วิตกกังวลด้วยมือข้างหนึ่ง และอีกข้างหนึ่งกำลังจับเทวดาที่อยู่ข้างๆ คุณซึ่งมีรูปร่างใหญ่กว่าเล็กน้อย เทวดาตนนั้นบอกให้คุณเชื่อใจ และปล่อยให้แสงสว่างส่องผ่านตัวคุณ ด้วยวิธีนี้ คุณจะได้รับทั้งแสงสว่างจากเทวดา และความชื่นชมจากเด็กน้อย ที่มองเห็นแสงสว่าง และความงามของคุณ และที่รู้สึกถึงความเข้มแข็ง และความรู้สึกปลอดภัยกับคุณ เป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อเด็ก ที่หวาดกลัวในตัวคุณ เด็กนั้นได้รับอนุญาตให้อยู่ที่นั่น แต่ไม่ควรขวางกั้น สะพานระหว่างคุณกับโลก พาเด็กไปด้วย จับมือเด็กไว้ เมื่อคุณข้ามสะพาน กล้าที่จะเปล่งประกายในโลกนี้ และปรากฏให้ฉันเห็นทั้งหมด และเมื่อคุณทำได้ ฉันจะมาหาคุณ ข้ามสะพานได้ ฉันสามารถรับพลังงานของคุณ และด้วยการสัมผัสกับสิ่งที่คุณเป็น และต้องการอย่างแท้จริง ฉันสามารถมาหาคุณ พร้อมกับโอกาสในหลายด้าน และกระบวนการนี้จะเพิ่มพลังงานของคุณ และให้มันแสดงออกมาให้มากขึ้น เชื่อเถอะว่า เมื่อคุณก้าวเดินออกไปก้าวแรก เลือกที่จะมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง โลกจะตอบรับ และโลกทั้งใบจะตอบรับว่า คุณเป็นส่วนหนึ่ง มีบ้านสำหรับคุณที่นี่ จากนั้น คุณจะเริ่มใช้ชีวิตจากกระแสโอกาส และความเป็นไปได้ต่างๆ ที่ไม่ได้สร้างขึ้นด้วยมือของคุณเอง แต่ได้รับการส่งต่อมาถึงคุณในฐานะของขวัญจากฉัน กล้าที่จะก้าวเข้าสู่กระแสแห่งการเต้นรำระหว่างวิญญาณของคุณกับโลก ในการเต้นรำนั้น ฉันสามารถมอบทุกสิ่งที่คุณต้องการให้กับคุณได้ ในขณะที่คุณมอบสิ่งที่ดีที่สุดในตัวคุณให้กับฉัน นั่นคือแสงดาวและวิญญาณของคุณ เชื่อฉันเถอะ ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ขอขอบคุณทุกท่านที่มาปรากฏตัวที่นี่ เวลานี้ เรารักคุณเสมอ